สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับตี๋หนับชวนหิวนะครับ ชวนเข้าสวนนะครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการตัดทุเรียน แล้วก็ วิธีการดูว่าทุเรียนนะครับ ลูกไหน แก่จัดนะครับ แล้วก็ วิธีการตัดทุเรียนว่าโยนแล้วรับกันยังไงนะครับ อันนี้เป็นวิธีการโยนแบบโยนรับนะครับ มันจะมีแบบผูกเชือกแล้วหย่อนลงมาก็มีนะครับ อันนั้นจะเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe ให้ช่องตี๋หนับด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม อันนี้เราจะถ่ายพร้อมครับเอารับ นี่วิธีการรับทุเรียนนะครับ เราถ่ายหน้าคนตัดหน่อยนะครับ อันนี้คนตัดนะครับ ถ้าทุเรียนไม่ดีนี่มึงมาเตะไอ้คนตัดเลยนะครับ ไอ้คนรับนี่ไม่เกี่ยวแล้ว เพราะว่าวันนี้คนรับรับดีนะครับ อันนี้เราจะ ตัดทุเรียนนะครับวันนี้ เห็นไหมฮะ เฮ้ยแดงถอดเสื้อหน่อยดิ ก็ได้เอาถอดสองคนเลยอ่ะ มึงกล้าเปล่า ไอ้เหี้ยมึงถอดกางเกงที่ช่องโดนปิดเลยนะมึง ไอ้แดงถอดแดงถอดเสื้อถอดเสื้อ เฮ้ยสวนทุเรียนคนอื่นเขาถอดกันถอดหน่อยถอดหน่อย เผื่อถ้ามึงแน่นมึงจะได้ไอ้ยอดวิวเฮียได้เยอะๆหน่อย เรียกให้ถอดกางเกง นะครับอันนี้คือวิธีการรับนะครับ เดี๋ยว เราถอยไป ไอ้แดงมันไม่รู้อะ เอาวิธีการดูทุเรียนแก่ดูไงครับ
ดูเลยครับดูใช่ไหม
อันนี้นะครับ ต้องมีร่องขี้หนามนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นร่องขี้หนามนี้นะครับ ก็คือมันต้องขึ้นร่อง แล้วก็ปลายหนามนะครับ มันต้องเริ่มสีน้ำตาล นะครับ มันจะสีแตกต่าง แล้วตรงขั้วนะครับ มันจะบวมขึ้นมา เห็นไหมฮะ อันนี้จะเริ่มบวมแล้ว อันนี้ก็คือทุเรียนแก่แล้วนะครับ เราดูหน้าคนรับหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ โอ้โห รับด้วยความมั่นใจมากเลยนะครับ เรามาดูต้นทุเรียนฮะ เห็นไหมฮะ
มันจะได้วะเนี่ย
อันนี้มีประมาณ ต้นนี้มีประมาณสัก100 ลูกเลยเหรอ นะครับ นะครับ ก็อันนี้เป็นทุเรียนโบราณนะครับ ดูหน้าคนตัดนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ดูนะครับ รับด้วยความมั่นใจนะครับ ดูนะครับ
ปาดออกปาดออก
อันนี้คือต้นเดียวนะครับ เห็นไหมฮะ คือมีประมาณ100 ลูกนะครับต้นนี้ ก็เหยียบหนามทุเรียนอ่ะ
เจ็บไปรถเจ็บได้น้องนะโอ้ยได้ได้
อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับอันนี้จะใช้ ตัวขอเกี่ยวนะครับตัดนะครับแล้วก็คนรับนะครับ จะรออยู่ข้างล่างนะครับ มาแล้วนะครับ นะครับ ขอเกี่ยวนะครับ เขาก็จะรู้ลายกันนะครับพวกนี้นะครับ อันนี้นะครับ ลูกนี้นะครับลงแล้วนะครับ มี4ลูก
มีนางว่าน้องเลยฮะ มองตลอดเนี่ย ได้ เจ้าแกล้งน้องมาจากนอกดูไม่ได้หรอก
ดูนะครับ
เออแกล้งก็ได้แต่นะซื้อเลย เอาเลย ตัวนี้แหละ
เขาก็จะลองโยกดูก่อนนะครับว่ามันเริ่มสุกหรือยังนะครับเพราะว่าถ้าไกลๆเนี่ยเราไม่ลองโยกดูก่อนนะครับเราจะไม่รู้นะครับว่า ไอ้ยา เห็นไหมฮะ อันนี้เหลือลูกสุดท้ายแล้วนะครับ อยู่บนสุดเลยนะครับ มาแล้วเห็นไหมฮะ ก็คือต้องคนรับเนี่ยต้องฝีมือมากเลยนะครับ ต้องเคยเป็นลิงมาก่อนนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนแก่ๆทั้งหมดเลยนะครับ วิธีการดูทุเรียนแก่นี่เห็นไหมครับ มันจะต้องมีเหมือนขี้นะครับอยู่ ระหว่างร่องหนามนะครับตรงนี้นะครับ เห็นนะฮะ มันอย่างเงี้ยคือเริ่มแก่แล้วนะครับแล้วก็ ปลายหนามจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ตรงขั้วนะครับขั้วก็จะบวมนะครับจะเริ่มบวมนะครับ ขั้วจะบวมนะครับ อันนี้สุกนะครับ เริ่มได้กลิ่นหอมแล้วครับต้องรีบเอากลับไปกรุงเทพแล้วนะครับ เห็นไหมฮะแมงวันก็จะมาตอมนะครับเพราะว่าน้ำจากตรงขั้วตรงนี้นะครับมันจะหวานนะครับเนี่ยครับ หลายคนนะครับจะ ชิมทุเรียนก็คือตัดขั้ว พอตัดขั้วแล้วเอาลิ้นแตะๆนะครับถ้าหวานหวานนะครับแสดงว่า ทุเรียนลูกนี้จะหวานนะครับ นี่ครับทุเรียนสวนผมครับเดี๋ยวจะเอาไปจำหน่ายที่กรุงเทพนะครับถ้าใครสนใจนะครับอย่าลืมนะครับชมแล้วนะครับ กดติดตามด้วยนะครับอันนี้เป็นทุเรียนที่แก่นะครับแก่จัดจากสวนนะครับน้ำหนักต่อลูกจะเบานะครับ เนี่ยฮะลูกหนึ่งอาจจะเบา มันจะไม่เหมือนทุเรียนอ่อนนะครับทุเรียนอ่อนพวกนี้น้ำหนักจะเยอะนะครับแต่อย่างเงี้ยเนี่ยลูกประมาณโลนึงนะครับโลนิดๆนะครับ เนี่ยสวยมากนะครับ ก็ แก่จัดนะครับสุกธรรมชาติก็คือพอตัดเนี่ย หลังจากวันที่ตัดเนี่ยประมาณ 1-2 วันนะครับหรือ 2-3 วันเนี่ยนะครับจะสุกแล้วก็พร้อมรับประทานนะครับ เนื้อหวานมากนะครับไม่เหมือนกินมันนะครับ รสชาติทุเรียนอยู่ครบหมดเนี่ยครับเขาถึงเรียกว่า King of Fruit นะครับ